สวัสดีครับ ผม PEETG.O.Y โหย ตึงอะฝั่งนู้นตึงจัดเลย จะเล่นไหวปะเนี่ย สับไฟก็ไม่มี ของก็เติมไม่ได้ แม่งรอไปงานเกมทีเดียวไหมสักครู่นะถึงงานเกมมา ยิงไม่โดนอะไรวะ โอ้โหโดนบ้านขวายิง ค่อยๆยิงครับค่อยๆยิง ยังไงเราก็ยิงได้ค่อยๆยิง ประตูขวาเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมค่อยๆยิงเราไงเราก็ยิงได้ อู้มันไม่ตายยัง โอ้ยบ้านขึ้น แม่งเอ้ยผมไปคิดว่าเพื่อนมาดูให้นะ ผมก็เลยสบายใจเฉิบเลย ไม่โดนเลย โอ้โหโดนคู่เลยปะทีนี้ รัวเกินลูกพี่ แล้วผมผมไปเล่น Free for All ดีกว่ามันมีห้อง Free for All อยู่ ลอง test เอส เอส สาม ดู จะเล่นได้ไหม จำได้มีห้องหนึ่งนี่หว่า เต็มไปแล้วอ่ะ เรียบร้อย ลอง เอส เอส สาม ครับจะดีดขึ้นฟ้าไหม เปลี่ยนฉายาด้วย เป็นสไน แล้วก็ใส่ ใส่เป็นตัวนี้
All right, let's move out.
แม่งยิงไม่โดนโอ้โห โอ้โดนลัดเออตายเอออะไรวะ เจ็บอยู่นะนะ โอ้โห ที่ฝั่งนู้นเขาคมมากเลยว่ะ ทั้งโนริทั้งสึนามิเลย โอ้โหไอ้เหี้ยดีดดีดขึ้นฟ้าเลยโอ้โห นี่ขนาดคอเทียรัตนะเนี่ยโอ้ดีดขึ้นฟ้าเลยยิงเงินไม่ได้เลยแอสซิส โอ้ดีดจัด โอ้โห โดนกูขนาดนี้ แม่เจ้า ผมซัด เอ เค บอมไหมเนี่ยจะร้องไหม โอ้โอ้โอ้จะตายจะตายจะตายเอา โอ้โหดูดิ ซัดเม็ดเดียวล่วงเลยเย็ดเท่ เอาจัดฝั่งโน้น ดูคิวไม่ได้เลยเนี่ย เฮ้ยจะร้องไห้ ดูโหโอ้โห ดูโหไม่ไหวจริงว่ะ กันชัวร์เลยอ่ะ พลาดนิดเดียว เอาชัวร์แล้วแม่งไม่ work จริงว่ะ ดีดขึ้นฟ้าเลยแม่เจ้า
Double kill. Chain stopper.
เน้นชัวร์ดีกว่าทีละนัดทีละนัดเลย แจกเยอะแล้วเจ็ดตัวแล้วเนี่ย
Chain killer.
หลังเสาเพื่อนหลังเสา โอ้โหแม่งเอ้ยกระพริบมาอีก ผมพลาดเองอะช็อตนี้ มันเกิดละมันเกิดละ อ้วนอ้วนอ้วนจะบังแล้วอ้วน โอ้โหโดน ฝั่งนู้นก็นิ่งจัดเลย เฮ้ยติดลบวะเนี่ยโอ้โห ติดลบสามตัวไปจังวะ โดดลงล่ากกันไวมากเลยเว้ย โอ้โดนตัวยิงตัวโน้นโดนโบลา สองตัวเลยติดลบสองตัวแล้วเว้ย กำลังสกอร์กำลังตีเต้นขึ้นมาแล้ว โอ้ยอยู่กลางแม่งมองไม่เห็นวะ
Headshot. Triple kill. Headshot.
อื้อหือเฮ้ยสกอร์เท่าทุนแล้วเว้ย มันโดดมันโดด
Double kill.
Triple kill. Blue team win.
โหยเกือบติดลบนะ ไม่ work จริงนะเล่น เอส สาม นะ พอเลย ไม่ work สำหรับผมจริงๆแหละ ผมต้อง Barrett อย่างเดียวละ จริง